สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ ในบทเรียน After School กันค่ะ ว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกออกเสียงตามนะคะ แล้วก็จดจำคำศัพท์ไปด้วยนะคะเด็กๆ มาเริ่มกันเลยค่ะคำแรกนะคะ Play computer games ออกเสียงพร้อมกันค่ะ Play play computer computer games games รวมกันค่ะ Play computer games play computer games
เล่นเกมคอมพิวเตอร์ เล่นเกมคอมพิวเตอร์
คำที่สองค่ะ Watch cartoons watch watch cartoon cartoon watch cartoon watch cartoon ดูการ์ตูน ต่อไปค่ะคำที่สามค่ะ Read a comic read read a comic comic รวมกันค่ะ Read a comic read a comic comic นะคะก็คือหนังสือการ์ตูนนั่นเองคำว่า read แปลว่าอ่านนะคะ รวมกันจึงแปลว่าอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ ต่อไปค่ะ do homework do do homework homework do homework ทำการบ้านคำต่อไปนะคะ Play with the toys play play with the toy toys รวมกันค่ะ Play with the toy play with the toy แปลว่าเล่นของเล่นนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการบอกว่าเป็นของเล่นของใครนะคะ เราก็จะเปลี่ยนคำว่า the นะคะ เป็นคำว่า my เป็นคำว่า his เป็นคำว่า her นั่นเอง ก็จะกลายเป็น play เช่น play with my toy play with his toy play with her toys คำสุดท้ายค่ะ Listen to music listen listen to music music listen to music listen to music แปลว่า ฟังเพลง ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนการแต่งประโยคกันค่ะ โดยในบทเรียนนี้นะคะ เราเรียนเรื่อง going to นะคะ ซึ่งเป็นรูปประโยคนะคะที่ต้องการบอกว่ากำลังจะทำจุดๆนะคะ สิ่งนั้นสิ่งนี้นะโดยตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราต้องการบอกว่าเขาตั้งใจที่จะจุดๆนะคะ เราก็ใช้ประโยคที่ว่า he is going to หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะพูดว่า she is going to เธอตั้งใจที่จะจุดๆนะคะ อย่างเช่น เธอตั้งใจที่จะฟังเพลงเย็นนี้นะคะ เราจะบอกว่า she is going to listen to music เด็กๆสงสัยไหมคะ เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวข้อที่เราเรียนในครั้งนี้คะ after school มันแปลว่าหลังเลิกเรียนนี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ซึ่งประโยคที่เรากำลังเรียนอยู่นี้นะคะ เป็นการบอกว่าสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้แล้ว หรือตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะ ที่จะทำเนี่ย เราต้องใช้สำนวนประโยคที่ว่า be going to นั่นเองนะคะ อย่างเช่น สมมตินักเรียนเนี่ยคิดว่าเย็นนี้นักเรียนจะไปกินพิซซ่าใช่ไหมก็จะต้องบอกว่า I am going to eat pizza eat pizza คือกินพิซซ่าถูกไหมก็ใช้สำนวนว่า I am going to ต่อไปค่ะ ถ้าสมมติคุณครูตั้งโจทย์ว่า เธอตั้งใจที่จะอ่านหนังสือการ์ตูน นักเรียนจะแต่งประโยคภาษาอังกฤษว่าไงคะ She is going to read a comic. ถ้าครูบีจะแต่งว่าเขาตั้งใจที่จะทำการบ้านของเขาล่ะคะ จะแต่งว่ายังไงเอ่ย เขาใช้ he เนาะก็เป็น he is going to do his homework นะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่คำว่า his นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของว่าแปลว่าของเขานั่นเองนะคะทำการบ้านของเขา ต่อไปค่ะ สมมุติว่าคุณครูตั้งโจทย์ว่า เธอตั้งใจที่จะเล่นของเล่นของเธอนะคะ เราจะแต่งประโยคว่าไงคะคำว่าของเล่นของเธอ เราใช้คำว่า her toys เพราะฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นอะไรคะ She is going to play with her toys. ต่อไปค่ะ เขาตั้งใจที่จะดูการ์ตูน เราจะพูดว่าไงคะ He is going to watch cartoon.
สรุปนะคะ วิธีการแต่งประโยคไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆก็พูดว่า he is going to นะคะแล้วตามด้วยชื่อกิจกรรมเลยนะ ถ้ากล่าวถึงเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ใช้ pattern คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่เปลี่ยนประธานจาก he เป็น she ค่ะ